เฮียวะนะเอาเอาจอกูหล่น เอาแล้วสวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับกับเกมผี นะฮะเกมวันนี้ที่ผมไปหามาเนี่ยมีชื่อว่า Notes of Obsession นะครับไม่รู้เรียกถูกเปล่านะครับเป็นเกมที่น่ากลัวแล้วก็เป็นเกมที่สร้างโดยคนเดียวด้วยนะครับผมก็ไปอ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจดีก็เลยโหลดมาเล่นเลยนะฮะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับอย่ามาเสียเวลาให้มันมากกด play ไปเลย โอ้โหเริ่มเลยเหรอไม่มี intro อืม อ๋อ โอ้ภาพภาพภาพดีเลยเนี่ยโอ้ภาพสวยนะ อันนี้คืออะไร แต่ภาพก็สว่างไปนิดนะเดี๋ยวขอขอผมขอปรับแป๊บหนึ่งนะโอ้ภาพดีกว่าเดิมเลยโอเค เฮ้ย แค่ประตูปิด อ่ะเปิดได้ไหมเนี่ยอ๋อ โอเค โอ้กดวิ่งไม่ได้ด้วยเกมนี้ ชิบหายละ โอ้ทำไมบ้านมันวังเวงจริงเลยนะเนี่ย ขึ้นข้างบนไหมลองดูนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะนะ ไม่รู้ได้ยินไหมนะมันเป็นเสียงเหมือนแบบ เครื่องดนตรีน่ะอืม จะมีอะไรข้างในบ้างวะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ประตูปิดโอ้ย อ๋อนี่ไงเครื่องใช่ไหม อ๋อใช่ด้วยเว้ยเดาถูก <laughs> พอดีที่บ้านมีแบบนี้เยอะนะก็เลยเดาถูก โอ้ อะไรวะน่ะ เอ่อ กดเมาส์เพื่อเปิดกล่อง อ่า แล้วก็กดเมาส์ซ้ายค้างเพื่อ active มัน อ๋อเป็นการแบบ กด E กับไอ้นี่เพื่อเก็บเหรอ เฮ้ย เออกูกลัวแล้วกูต้องทำยังไง หลับตาเดิน เอ้ย อ่ะ เหม็นมีอะไรเลยวะ นี่ไงนี่ไง ใช่ไหม โอ้ เปิดโอ้ยเหี้ยตกใจหมดสัตว์ช้างนรก เอาแล้วกลับมาห้องเดิมอ่ะทำไม อ๋อนี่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 มีนี่อยู่ อ้าวหายไปละเฮ้ยทำไมมันเริ่มวังเวงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะไม่น่าไว้ใจแล้วนะเนี่ย ก็ก้มหน้าลงก่อน อ่าเก็บเก็บ เก็บ อ้าวทำไมมันเก็บไม่ได้วะแล้วมันมืดเกินน่ะพี่ อ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่อ๋อ เสียงทีวี อะไร เปิดได้ไหมเปิดได้ละ เอ้าแล้วกลับมาห้องตะเกียนนะประตูหายเอาแล้วกูจะไปไงอะ เฮ้ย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  เฮ้ย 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 no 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 หมุน ไม่รู้กูหมุนก่อน ขับไล่วิญญาณโอ้ โอ้ ขอทำใจแป๊บ คือความเป็นจริงแล้วผมกลัวมากนะ โอ้สวัสดีช้าง บรรเลงไปลูก เฮ้ยเฮ้ยเหมือนได้ยินเสียง ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ไม่มีเออนี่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  อืม เฮ้ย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  มึงจะเคาะหาแม่ ต้องหาสามอันนะได้ละอันหนึ่ง โอ้มืดจริงๆโอ้เนี่ยเจอละ โอเคตรงไหนอีกนะ อันสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้ เปิดได้ยัง โอเค เก็บไปลูก มีอะไรไหม เออมันโล่งๆผิดปกตินะ อืมเอ้ยเอ้ยอะไรอะ เก็บได้ไหม เก็บสิ โอ้ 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 โอ้กูออกประตูกูออกประตูดีกว่าออกเร็วออก เฮ้ยโอ้คัดซีน ว่ามันขยับเองวะ เฮ้ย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  กัสโซเฮ้ย อ๋อเกิดมาเอาเกิดมาที่ไหนอ๋อที่เดิมเหรอตอนแรกเลยอ่ะนะต้องไปที่ไหนล่ะทีนี่ โอ้นี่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  โอ้ นี่เราเป็นลูกหรือเปล่าเนี่ย อืม เอาแล้วมันมาขึ้นตรงนี้ปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ๋อเหมือนกับว่าเราต้องหาให้ครบตรงนี้หรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกหกอัน
Okay.
อีกหกอันโอ้โหกูจะไปหาที่ไหนวะเนี่ยหาก็ตาเหลือกอะทีนี้ นี่เปิดไม่ได้อ่ะหมุนหมุนหมุน ห้องครัว ห้องห้องครัว เฮ้ยเหี้ยวะนะเอาเอาจอกูหล่น เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 กูลนไปหมด ไอ้เหี้ยมันมีมันมีตัวส้นตีนอะไรมาเดินด้วยวะนะ อาจจะต้องขึ้นข้างบนนะ แล้วมันมันเข้าไปไหนแล้ววะ ห้องนี้มีไหม อ๋อนี่นี่นี่เจอละเฮ้ยตรงนู้นอีกโอเค ตรงนู้น เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่ง กูขอขอเก็บก่อนโอเค โอ้ เฮ้ย เอาแล้วกูจะแอบยังไงอะ เฮ้ย โอ้ยมึงมาอย่างงี้กูจะแอบยังไง เหลืออันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายอันสุดท้ายใช่ไหม ขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะ อันสุดท้ายอยู่ไหนเออ อ๋ออยู่นี่ เฮ้ยประตูมีดเปิดเออกูกูรีบไปรีบไปรีบไปลูกรีบไปกดกดเออ คาซีน กูได้ดาบมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แทงมันแทงมันเออตายซะอีกเวน แม่ง โอ้โห มันจะจับสแกร์ป่ะวะ โอ้จบแล้ว โอ้ โอ้จบสักที โอ้ เอาละครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมอ่ะ Notes of Obsession นะครับผมอ่าอาจจะดูว่าเหมือนผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วผมกลัวนะ แต่แค่ว่าผมพยายามไม่ได้แสดงอะไรมันออกมามาก มันจะออกแนวตกใจซะมากกว่านะครับ ถ้าใครชอบก็ลองไปหาโหลดมาเล่นได้นะครับ มันโหลดฟรีนะครับ แล้วเกมมันบรรยากาศมันค่อนข้างเร็วมากเลย ลองไปหาโหลดมาเล่นได้นะถ้าอยากเล่นอ่ะ ก็วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้ยเอ้ย